สำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบ จัดกิจกรรมอบรมเกษตรกรผู้นำโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สภกเครือข่าย ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีเกษตรกรผู้นำที่เข้าร่วมโครงการต้นกล้าสานฝันปันรักสู่ลูกหลาน จำนวน สามสิบ รายเข้าร่วมอบรม กิจกรรมประกอบไปด้วย การตรวจวิเคราะห์ดิน โดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องวิธีการเก็บตัวอย่างดินส่งวิเคราะห์ และการใช้ปุ๋ยสั่งตัด การจัดทำบัญชีครัวเรือนโดยครูบัญชีอาสา แนะนำวิธีการจดบันทึกรายรับรายจ่ายต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีการจดบันทึกข้อมูล เพื่อประกอบการวางแผนการผลิต การทำปุ๋ยหมักใช้เอง เพื่อให้เกษตรกรใช้วัสดุเหลือใช้ด้านการเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่ มาทำเป็นปุ๋ยหมักใช้เองเพื่อลดต้นทุนการผลิต กิจกรรมอบรมเกษตรกรผู้นำจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรต้นแบบ และนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับกิจกรรมและพื้นที่ของตนเองต่อไป